กระทรวงการวิทยาศาสตร์ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม วันนี้เปิดงานแล้วครับ One Stop Open House สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมการศึกษาครั้งยิ่งใหญ่ครับ มหาวิทยาลัยจากทั่วประเทศมารวมกันอยู่ที่นี่ มี One Stop Service ด้วยคือให้คำแนะนำแก่เยาวชนคนหนุ่มสาว อนาคตของคุณเริ่มต้นที่นี่ การศึกษายุคใหม่เพื่ออาชีพในฝัน
อืม
นี่เลย ไม่ว่าจะสนใจอาชีพอะไร อาชีพปัจจุบันนี่หลากหลายมากนะ เป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
นะใช้เทคโนโลยีไปต่อยอดผลิตภัณฑ์นะรวมไปถึงงานราชการต่างๆนานา ทุกคนมีสิทธิ์ฝัน จะไปยังไงให้สุดศักยภาพของตัวเอง
ค่ะ
เวทีนี้ครับนะพาลูกพาหลานไปได้ หรือพาเพื่อนฝูงไปได้น้องๆ จะมีตั้งแต่บูธโซนให้คำแนะนำปรึกษาอาชีพนะผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยชั้นนำกว่า เจ็ดสิบ แห่ง โซนทุนการศึกษาก็มี โซน เอ ไอ โลกนี้ปฏิเสธไม่ได้ เอ ไอ อัจฉริยะวิเคราะห์ความสนใจทักษะของผู้เข้าร่วม เพื่อแนะนำมหาวิทยาลัยและคณะอาชีพที่เหมาะสมด้วย
โอ้ สุดยอดเลย
ให้เอไอ ช่วยด้วย
เออ
และมีผู้เชี่ยวชาญช่วยด้วย มีกิจกรรมสัมมนาเวิร์กช็อปพิเศษที่ท่านรัฐมนตรีศุภมาสอิศรภักดีวันนี้ฮะไปเปิดแล้วก็ไปเดินดูความพร้อม มีมินิคอนเสิร์ตนะมีการตอบโจทย์ผู้ร่วมงานเพิ่มเติมด้วยข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรใหม่ในมหาวิทยาลัยต่างๆ ด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมความยั่งยืนที่ไหนเปิดสอนอะไรยังไงบ้าง เครื่องจำลองอาชีพก็มี
ค่ะ
ให้ได้ทดลองใช้ชีวิตในบทบาทต่างๆ อย่างสมจริงนะเอ้ยอันนี้น่าสนุกมาก
เออ จริง
สมมติคุณทำอาชีพนี้วันหนึ่งคุณจะเจอกับอะไรบ้าง
เออ
เป็นเป็นเครื่องจำลองอะ
ค่ะ
นะเฮ้ยมีอย่างสมัยเด็กๆทำไมเราไม่มีแบบนี้
แจ๋วอะ <chuckles> เสียดายมากเลยนะ
เนี่ยน้องๆผู้ปกครองในต่างจังหวัดถ้าไม่สะดวกนะฮะสามารถปรึกษาตัวต่อตัวได้ผ่าน ไลน์ Official ด้วย
อืม
นะเพราะฉะนั้นอวเชิญชวนฮะนะไปร่วมงานนี้เปิดแล้ววันนี้เดี๋ยวไปฟังเพิ่มเติมฮะจากท่านรัฐมนตรีศุภมาสอิศรภักดีครับ
เราต้องการที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายนะคะ ลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับเด็กทุกคนไม่ว่าจะมีทรัพยากรมากหรือน้อยเนี่ยนะคะ น้องเดินทางมาที่ศูนย์เศรษฐกิจที่เดียวนะคะ น้องก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจในการเข้าศึกษาต่อในมหาลัยนะคะ ยุคนี้เป็นยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเรายังยึดติดกับการศึกษาระบบเก่าๆเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยไม่ทันการใช้สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ทางกระทรวงพยายามจะปลูกฝังก็คือเรื่องของ เอ ไอ literacy ซึ่งกระทรวงให้ความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยถ้าน้องรู้ เอ ไอ เนี่ยน้องทำได้ทุกอย่าง เพราะว่า เอ ไอ สามารถที่จะเข้ามาช่วยในการทำงานในการเรียนในการศึกษาได้มากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะปลูกฝังเรื่ นี้นะคะขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พยายามที่จะเพิ่มอัตราเด็กที่จะเข้าสู่ระบบมหาวิทยาลัยให้มากขึ้นนะคะในแต่ละปีอย่างน้อยก็คิดว่าน่าจะต้องมีเด็กเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
นี่ท่านรัฐมนตรีศุภมาสนะที่ยืนอยู่ข้างๆก็ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี
ความเหลื่อมล้ำ
ศุภชัยใจสมุทร
แล้วก็เปิดโอกาสให้กับ
นะ แล้วก็วันนี้ฮะเป็นวันเริ่มต้นเปิดงานนะฮะทางอวเชิญชวนนักเรียนผู้ปกครองผู้สนใจร่วมงาน One Stop Open House สองพันยี่สิบสี่ จัดตั้งแต่วันนี้จนถึงหนึ่งธันวาคมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮะฮหนึ่งถึงสองตั้งแต่เก้านาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกา ก็ติดตามได้ผ่านทั้งแฟนเพจแล้วก็เว็บไซต์นะของการจัดงานได้นะครับนะเดินทางสะดวกฮะไปเองเนี่ยจะได้ประสบการณ์ด้วย นะนี่เชิญชวนนะงานใหญ่ ก่อนหน้านี้ก็จัดงานอวแฟร์นะประสบความสำเร็จล้นหลามนี่เป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่ง
อืม ค่ะ
สำหรับเยาวชนนะไปค้นหาแนวทางว่าจะไปสู่ฝั่งฝันของตัวเองได้ไงต้องเรียนอะไรต้องเรียนที่ไหนต้องเรียนยังไง
ค่ะ
แล้วก็ทดลองด้วยว่าอาชีพนี้คุณจะเจอกับอะไร
ค่ะ
มีคำปรึกษาทั้งจาก A ระบบ เอ ไอ ทั้งจากผู้ทรงคุณวุฒินะพูดง่ายๆคือเป็นการเป็นมากกว่าการแนะแนวอาชีพ
ใช่
นะอันนี้เรียนเชิญฮะ One Stop Open House สองพันยี่สิบสี่ กระทรวงอว
ค่ะ ค่ะ